สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวผู้ไทยชาวสวนค่ะ วันนี้สาวผู้ไทยก็มากรีดยางเอ้ยมาหย่อนน้ำกรดค่ะทุกคนเมื่อคืนกรีดไว้ค่ะ แต่ว่าลมแรงมากค่ะ ยังไม่สายนะคะ แต่ว่า มันก็เป็นหนังแล้วค่ะทุกคนมันแห้งไวมากเลยค่ะ วันนี้สาวผู้ไทยจะพามาดูน้ำยางนะคะ ที่กรีดไว้เมื่อคืนค่ะ โอ้โห มีแต่ดอกนะทุกคน อันนี้นะคะก็เป็นน้ำยางของเมื่อคืนนะคะทุกคน ออกไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ มาเดี๋ยวดูต้นต่อไปกันค่ะ ก็จะมีต้นออกต้นไม่ออกนะคะทุกคน โอ้ อันนี้ อันนี้ออก ออกเยอะอยู่ค่ะ อันนี้ อันนี้สาวผู้ไทยไม่ได้ใส่ อ่า ยาเร่งน้ำยางนะคะ ก็คือใช้เป็นปุ๋ยห้าปอเนาะ โอ้ อันนี้ อันนี้ก็ออกอยู่ทุกคน อันนี้คือ อันนี้คือออกเยอะสำหรับสาวผู้ไทยแล้วนะคะ เพราะว่า อ่า ยางใหญ่นะคะ ทุกคนค่ะ มันเคยโดนไฟไหม้มาก่อนนะคะ แล้วก็หน้ายางตายนึ่งค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ เวลาที่ อ่า เรากรีดนะคะ จะไม่เหมือนสวนที่ไม่เคยโดนไฟไหม้มานะคะ อ่า ตอนนั้นเนาะสาวผู้ไทยก็ใส่ยาเร่งด้วยนะคะ ก็คือโดนยามาทุกตัวแล้วนะคะ สำหรับสวนนี้ไม่ว่าจะเป็น อ่า ยาแรงนะคะ ยาเบานะคะ ยาตามท้องตลาดทั่วไป หรือว่าเป็นน้ำหมักอะไรต่างๆนะคะ ก็คือโดนมาหมดทุกอย่างแล้วค่ะ ก็ได้มาฟื้นฟูเอาค่ะทุกคน มาฟื้นฟูเอาปีนี้แหละค่ะ เต็มๆ ปีที่แล้วสาวผู้ไทยก็ใส่ทั้งปุ๋ยเคมีนะคะ ปุ๋ยอินทรีย์ แล้วก็เป็นขี้ไก่ค่ะทุกคนค่ะ เป็นขี้ไก่แกบนะคะ เอามาใส่เนาะ ก็ดูดีขึ้นนะคะ สวนนี้ก็คือได้เคยได้ต่ำสุดนะคะ ก็คือ อ่า สองกระสอบนะคะ ทุกคนยางประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ต้นนะคะ ก็จะ อ่า ทางโน้นโซนโซนทางโน้นก็จะเป็นของคุณป้านะคะ ก็คือพี่ พี่สาวของ ของแฟนนะคะ พี่สาวของพ่อบ้านนะคะ ก็แล้วก็ของสาวผู้ไทยจะเป็น อ่า สี่แถวใหญ่ลงไปจนถึงนู่นนะคะ ก็สำหรับหลายท่านหลายคนนะคะ อ่า ช่วงนี้เนาะฝนตกแล้วนะคะ ก็จะมา อ่า บางคนเขา เขาก็จะทายากันนะคะ อ่า อย่างนี้จะเป็นต้นหน้าตายค่ะทุกคนค่ะ ก็เคยโดนยามาเหมือนกันนะคะ ก็เลยปิดไปเนาะ นี่ค่ะ ตอนนั้นก็คือเจาะหาน้ำยางตรงนี้แล้วก็ไม่มีนะคะ ก็ขยับขึ้นค่ะทุกคนค่ะ <laughs> ขยับขึ้นเป็น เป็นหน้าสูงกว่าเดิมค่ะ ก็ไม่มีน้ำยางเหมือนกันนะคะ สาวผู้ไทยก็ อ่า เอาปุ๋ยห้าปอมา มาใช้นะคะ ก็เริ่มมีน้ำยางมาแล้วนิดนึงค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นต้นใหญ่หน่อยนะคะ อันนี้คือกรีดทับหน้า หน้าที่สองแล้วนะคะ ก็คือยางอายุประมาณ ยี่สิบห้า ปีแล้วนะคะ สำหรับยางต้นใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ บางคนเขาก็ทายาเร่งนะคะสำหรับยาเร่งน้ำยางนะคะ ประโยชน์ของยาเร่งน้ำยางที่สาวผู้ไทยเคยใช้มาเนาะ ตัวแรงๆหน่อยนะคะ เราก็ใช้แล้วมันก็จะออกแบบมีดที่หนึ่งแล้วก็มีดที่สองค่ะ พอมีดที่สามที่สี่มันก็จะหดหายไปนะคะทุกคน แต่ว่าเราจะได้น้ำยางที่เยอะนะคะ แต่ว่าถ้าใช้ปุ๋ยแบบบำรุงอะไรอย่างเงี้ยมันจะเห็นผลช้ามากนะคะ เหมือนของสาวผู้ไทยที่แบบโดนยามาทุกตัวแล้วอยู่ดีๆเราหยุดใช้ยานะคะ แล้วเรามาใช้เป็นปุ๋ยนะคะทุกคนค่ะ มันก็เห็นอาจจะเห็นผลที่ช้านะคะ แต่ว่ามันก็ยังเห็นผลอยู่นะคะทุกคน ก็คือหลายหลายหลายต้นนะคะที่แบบต้นหน้าตาย หน้ายางตายนึ่งนะคะ ทุกคนค่ะ มันก็เริ่มออกนะคะ เริ่มเริ่มดีขึ้นนะคะ ทุกคนค่ะ อย่างต้นอย่างเงี้ยนะคะทุกคน มันก็จะเป็น แบบยางออกหัวออกท้ายส่วนใหญ่เนาะนี่ค่ะ ช่วงหนึ่งที่สาวผู้ไทยใส่ยาแรงแรงๆก็คือหน้ามันจะดำ ช่วงนี้ก็คือยาตัวที่แรงที่สุดค่ะ หน้าไหม้เลยค่ะทุกคน แล้วมันก็ทำให้หน้ายางของสาวผู้ไทยเนี่ย มันเป็นหน้ายางตายนึ่งนะคะ บางต้นก็แบบกรีดกรีดขึ้นแบบแบบกรีดขึ้นอย่างนี้ก็มีค่ะทุกคนค่ะ อันนี้ก็ เปลี่ยนมาใช้เป็นปุ๋ยนะคะ ทุกคน ก็อย่างที่เห็นแหละค่ะ ผลลัพธ์มันก็ไม่ได้แบบ ดีเหมือนออกเหมือนทายาเร่งนะคะ ทุกคนค่ะ แต่ว่าก็ยังพอมีน้ำยาง แล้วก็ทุกมีดจะออกค่อนข้างจะสม่ำเสมอกันนะคะ สมมติว่ามีดนี้ออกเท่านี้มีดหน้าก็อาจจะออกน้อยกว่านี้นิดนึง หรือว่าอาจจะออกมากกว่านี้นิดนึงนะคะ แต่เป็นมีดที่แบบออกเสมอนะคะ ทุกคน นี่ก็เป็นต้นที่ไม่ค่อยออกก็เริ่มออกแล้วค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ สาวผู้ไทยก็จะพามามาดูแค่นี้แหละค่ะทุกคนค่ะ และคลิปหน้านะคะ สาวผู้ไทยจะมาบอกว่าสาวผู้ไทยใช้ปุ๋ยอะไรนะคะ แล้วก็วิธีผสมวิธีหมักนะคะ อ่าปุ๋ยตัวนี้สามารถฉีดพ่นหรือทาหน้ายางได้เลยนะคะ แต่แต่ถ้าท่านใดที่แบบมีน้ำน้ำสะดวกแนะนำเป็นฉีดพ่นจะเห็นผลดีกว่านะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขออนุญาตไปหยอดน้ำกรดก่อนจ้า สวัสดีค่ะ